สวัสดีค่ะ พี่น้องอีสานหาแนวกินค่ะมื้อนี้เข้าป่าคือเก่าค่ะ
สวัสดีค่ะมาหาเก็บเห็ดค่ะ
มาหาเห็ดค่ะมื้อนี้ว่ามันจะยังบ่ค่ะ มาลุ้นนำกันค่ะ พี่น้องพอแล้ว พอแล้วค่ะพอแล้ว มามาทางพี่มาทางพี่นี่ค่ะเห็ดปวกกันยังมีอยู่เนี่ยพี่น้องเนี่ยค่ะ
น้ำน้ำน้ำ
เห็ดปวกเห็ดปวกจิกค่ะ ดอกจีก็มีอยู่ค่ะ ดอกตุ่มๆอยู่ นี่ค่ะ อันนี้ก็แม่นแต่บ่แม่นเห็ดปวกเห็ดเบื่อค่ะ นี่เห็ดเบื่อออกอยู่ใกล้ๆกันค่ะ ปาดถือขา <laughs> ปาดถือขาพอดี
มันสิว่าเลิกปะนั่น
<laughs> มันขาเหงาอยู่ นึกว่ามันจะเซาออกแล้วค่ะ มันยังออกอยู่ เพียดอกนี้ ดอกเอาดอกตุ่มๆก่อนเฮา
เอาตรงนี้ก่อน
ดอกนี้ค่อยอยู่ไกลติมันจะเหยียบติ
อืมที่เหยียบ โอ้ขายาวเนาะ
อืมขาเหงาปวก
นี่ค่ะ
เอาดอกนี้ใหญ่ๆ
วางก่อนเด้อ เออน้ำเอาเอาน้ำชิมก่อน สิพักหัว ดอกนี้ค่ะอย่าว่าได้ขาวนะ นี่ค่ะ แอบอยู่นี่ แน่นๆดึงว่าขึ้นเลยเนี่ย
ขามันยาว
โอ้ ดึงว่าขึ้น มันเดือเอาดอกนี้
พอแล้วค่ะเห็ดปวกแต่เป็นเป็นเห็ดปวกไก่น้อยค่ะ
เห็ดปวกน้อย เฮ็ดจังไดสิเอาล่ะนะเอาอยู่บ่ คือน้อยก็รอดแท้ ขี้ข้านนี่
<laughs> มันหน่อยโพดติแต่คันบ่เอาก็เสียดายเนาะ
บ่เอาก็ น้อยโพด
คันบ่เอาก็เสียดายค่ะนู่พี่น้อง หลายหลาย พุ่นน่ะ
คือบ่แม่นเห็ดใหญ่นะบุญนั่นน่ะ
ทางไหนพุ่นกัน
มายามใดบ่เคยเห็นเห็ดใหญ่บ่พ้อเห็ดใหญ่จักเที่ยบ่เฮาน่ะ เอาอยู่บ่ยายหลอด
คันอยากได้ก็เอาเอาไปมก หลายคักบัดนะ บ่เอาก็เสียดายค่ะ
เห็นเป็นเสื้อเห็ดใหญ่อยู่นี่นะ
แม่นไปเบิดเลย แม่นไปเบิดเลยค่ะ ทั้งขาวเต็มเลย
เก็บช่วยแน่ค่ะ เก็บ
มันหลายเลยติ
ไหนไหนมาเก็บนะ
เก็บบ่ไหวเห็นบ่
เก็บบ่ไหว ชิม โอ้ บ่ไหวดอกหลายหลายหลายดอกดอกนี่ใครเนี่ย นี่หลายหน่อยๆติโอ้ยเฮ็ดจังไดเอาเนาะ
เห็ดปวกน้อยใกล้สิเต็มตาละ
โอ้ย เก็บเอาไว้เด้อค่ะ เห็นมันเถ่าไตอยู่นี่แล้วให้บอกว่าจากดอกหน่อย
มันดอกน้อยติ
เอาทิมรถ เอาทิมรถดอกหน่อยเลยมันเถ่า
บ่เอาแล้วพี่น้องเก็บบ่ไหวแล้วค่ะมันดอกน้อยโพดเก็บบ่ไหวพอละค่ะคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งสองอีสานหาแนวกินนะคะพอกันไหมคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปมันเถ่าไตนี่
ไปเมื่อบัดนะ <laughs> ให้มันออกเห็ดปวงใหญ่ก็มาเอาบัดไหนเฮา
หน่อยก็ดอกก็เดือ